ลักษณะน้ำท่วมนะคะพี่น้องเด้อ ท่วมจนถึงกำแพงเลยค่ะ อันนี้กำลังตามหลังของพระอาจารย์บัวไล่นะคะพี่น้องเด้อ ลุยทุกพื้นที่นะคะ <laughs> นะเจ้าค่ะหัวหน้าเพิ่นก็ลุยคือกัน เพื่อประชาชนเนาะหัวหน้าเนาะ <laughs> เพื่อประชาชน หลังน้ำ หลังน้ำยุบเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังน้ำลดค่ะ หลังน้ำลด
เดี๋ยวพระอาจารย์เดิน
นั่ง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  ผู้สูงอายุค่ะ
คนในอำเภอเพิ่นก็โอ้บ่ย่อท้อเพื่อประชาชน
ตอนนี้อยู่คนเดียวภรรยาเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เพื่อประชาชนเนาะหัวหน้าเนาะ
น้ำตาลขึ้น ไอ้หนาวสั้นเลยอ่ะ
อืม
บอกกันเลยอยู่คนเดียวนี่เพราะว่าคนบ้านนั้นไปเฝ้าแม่อยู่
เครียดน้ำตาลก็เลยขึ้นขึ้นเลย
เป็นไงครับป้า
ปอพิการค่ะอยู่คนเดียว
เป็นไงพ่อครับ
กินข้าวหรือยัง
กินข้าวหน้า กินข้าวหรือยัง ได้ยังกิน กินทอด โอ้ล้ำขนาด
กินกันนะ
อ่ะ ทางสุภาพรวยก็อยู่ทางพุ่นเนาะทางพระสร้าง ฮ้อนฮ้อน
นี่นี่ค่ะนี่หลัง
ค่ะ
สามหลังเอาแล้วเนาะ
อืม
เอาละจะไปเป็นที่ หลังหน้าแหละสามหลังก็พอแล้วเดี๋ยวบ้านผู้พิการหลังนี้อีกหลัง
อืม
พระอาจารย์นั่งอยู่ในรถเราเลยนะ
อ่า อ่าเอาขอเลย <laughs> เดี๋ยวขอ อ๋อ
กำลังใจ
สาธุ
อันนี้พระอาจารย์ลินสุจิตโตจากอุดรธานี
อ่าเปิดพระอาจารย์ลงมาแล้วค่ะ
ท่านเป็นผู้พิการเหมือนกันค่ะ ค่ะภรรยาเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อเช้าก็เลยอยู่คนเดียว
ครับพี่
เบาหวานบอกเบาหวาน
เบาหวานขึ้นแล้วค่ะ
เบาหวาน
ท่านเออ
จะไปไปแผ่เมตตาที่หนึ่งนะครับจะได้มีกำลังใจ
แผ่เมตตาให้เดินได้ให้เดินได้
โต
สาธุแม่สาธุเออยกมือได้ข้างเดียวค่ะ
อันนี้อยู่กันกี่คนนี่
ยกมือได้ข้างเดียว
เออ
เอาแล้ว
เมียเข้าลูก
ไปโรงพยาบาลคน
อืม อืม
น้ำท่วมมาเป็นยังไงน้ำท่วมมา เออ โอ้เอาเอาเอาปัจจัยมาช่วยหน่อย ห้าร้อยห้าร้อย
อืม อืม
เอาซ่อนดีๆเนอะ
พ่อพ่อเก็บไว้ใกล้เด้อครับอาจารย์นึงไป
อาจารย์ให้ห้าร้อย
อืม
ท่องนะโมได้ไหม ฮะท่องนะโมได้ไหม ท่องนะโมตัสสะได้ไหม
ว่าอะไรว่าให้อาจารย์ฟังหน่อย
ถ้าถ้าท่องคาถาเงินล้านได้นี่ให้ได้อีกห้าร้อย คาถาเงินล้านน่ะ เออ รักษาศีลห้าเนาะ อูอายุเท่าไหร่แล้วกัน เจ็ดสิบแปดแล้วตู้มีแต่คนอายุน้อยๆเนาะสาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุโอ้ เจ็ดแปดวันนี้แหละ
งวดนี้ละเออเอาอีกแล้วงวดนี้ละอาจารย์สาธุเจ็ดแปดงวดนี้ละ
แม่ถอยหลังไปทำน้อยเดี๋ยวจะต้องเก้าอี้อยู่ไปเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหลังอาจารย์เนาะ
บ้านหลังนี้อาจารย์
อ่ะ
เดินได้น่ะอันนี้เดินได้หลังนี้น้อยเดียว
อืม
เดินได้แห้ง
อืม
มาช่วยเลยนะ
อืม อืม
มามาเอามามามา
อ่ะ
มามามา
โอ้ทหารทหารมาช่วย
ทหารอดทน
โอ้โหนี่ก็ได้ที่เอ่อทางหน่วยราชการนะคะทหารเพิ่นก็มาช่วย
รับรับมาม่าหน่อยก็ได้ครับ
โอ้พระอาจารย์
อาจารย์นี่พระอาจารย์ลิน
ลื่นเด้อลื่นเด้อพระอาจารย์
พระอาจารย์ลินพระอาจารย์ลินที่สุจิตที่เอา
มื่นมื่นเป็นว่ามื่นนี่เนาะ
อืม
เมตตามาเยี่ยมเรา แล้วอาจารย์ตะเลิศนะ
เป็นยัง สบายหน่อยยืนพี่โลกะ เออ
เฮงรวยๆปังๆเด้อแบบนี้เด้อ เอาเดี๋ยวปัจจัยให้อีกสองร้อยเป็นกำลังใจให้ อากู
ครับ อันนี้เอาไปเก็บไว้เป็นของนะครับ
อาจารย์ให้เป็นขวัญถุงใช่ครับจะได้โชคดีร่ำรวย สาธุรวยแล้วอย่าลืมกันเนอะเจ้าเนอะสาธุ
ไปอีกหนึ่งหลังนะอาจารย์เนาะ
หลังด้วยนะครับ
เราลื่นไปแล้วเมื่อกี้ อีกหนึ่งหลังนะครับ เหมือนได้มาละ
อ่ะ
ถ้าจะกลับอุดรมานี้เลยเหรอครับ
เอออาจารย์ลื่นนะอาจารย์
อุดรอุดร จากขอนแก่นก็อุดรนี่เนาะ วันนี้ต้องติดตามเพจแน่นอน แน่นอน
อืม
ที่หนักที่หนักเอาหนูน้ำคนก็ต้องเดิน
ใช่พระอาจารย์ไม่เอาหาเด้อ ปลาล้านเดี๋ยวปกระย่านออกทั้งเก่า
อ๋อให้แต่พระอาจารย์ขึ้นไปเนาะคะเนาะ
สะดวกสะดวกหิ้วหิ้วไป
อ่ะไปสะดวกอ่ะ อ่ะอ่ะค่ะพร้อม อ่ะอ่ะ อ่ะแล้วพ่อทำไมตีนไม่เปื้อนเลย จะได้ว่า
เท้าไม่เปื้อนรับด้วย
ครับพี่ป๊อก
จากเดี๋ยวเขาเลี้ยง เอานี่ได้เอาบ้าน เอาเอาใส่หกมันละ
เอากี่เดิม
เอากี่เดิม
บ้าน
ก็ยังอยู่ในฤดูอยู่ ที่ว่ามันจะ
เอาที่ถ่ายที่ถ่ายที่ขอถ่ายได้ขอถ่ายได้ไหนกล้องเอากล้องมาเอากล้องมา อ่ะ
จะบอส บอสรอผมจะ
บอสไปไหนบอสน่ะกลับมาได้มันจะถ่ายด้วยมันเป็นแฟนคลับเนี่ย เออใช่ ว่าพระราชขึ้นละหลบไปแล้วเออเมื่อไหร่ เอ่อยิ้มยิ้มยิ้มพี่คาดอันนี้ยิ้มพี่คาด
พี่พี่โตโต้มีแฟนเหรอ
เออ
พี่โตโต้มีแฟนกี่คนแล้ว ยังไม่มี
เอาอะไรครับ
อาจารย์เราจ่ายตัวนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันอาจารย์
ครับผมเยี่ยมครับพี่ครับผม ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มาผมจะเป็นไกด์ให้นะสวรรค์
สาธุ
ถ้าเรามือกลับขอบคุณอาจารย์แน่
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่
กอดท้ายไปก็ได้ครับไม่เป็นไร
มามามา
เข้ามาเลยครับ
ขึ้น
ก่อนจะบอกว่าอุดรไกลต้องถามผมก่อนรู้ไหมว่าผมทำยังไงเนี่ยผมเช้าไปเย็นกลับทุกที่นะ เชียงรายเช้าไปเย็นกลับลำปางเช้าไปเย็นกลับ
อย่าลุมน้องผมนะ อย่าลุมน้องผมนะ
ลุมลุม
อย่าลุมน้องผมนะ
มาจำไปแล้วครับ
มาจำไว้แล้ว
มั่นไว้แล้วครับ
มันไปแล้วครับ
ให้พระอาจารย์ เขาแบบข้อหัวได้ไหม
เออ
เอาละประคำอย่างเดียว เอาไว้ก่อน
นะคะพี่น้องค่ะเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะในลุยนะคะ ทีมงานของพระอาจารย์รินไม่รวยไม่ยอมค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เคาะหัวไม่อะไรครับ ทุกกรณีครับ ทุกกรณี คือคือพระอาจารย์เขาเป็นสาย
โตโต้
สาย
สาวโตโต้สาวแหล่บ้านนา
สาวโตโต้
ไม่เหมือนกับสภาวะ
ค่ะพี่น้องค่ะ ลงพื้นที่ช่วยพี่น้อง พะเยาโอ้ก็บ่พิษน่าน นานนาน
พี่ทัก
มีหน้าตาเยิ้มเลยทีเดียวเชียว
เราลง เราลงเดินเถาะ สู้ความหล่อเพิ่นก็ได้
แม่ให้เดินเลยดิ
คือแถวนี้นี่มันลึกมากนะคะ ช่วงนั้นน่ะแบบ ต้องใช้เรือแล้วมันน้ำเชี่ยวมากอ่ะ
มีมีเจ้าหน้าที่ติดมาคนหนึ่งนะนะสวยที่สุดในใน
เป็นเป็นเจ้าหน้าที่อะไรครับขอโทษครับ
เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง
ครับผม
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี
จับถูกตัวแล้วจับถูกตัวแล้ว
สาวโตโต้
นะแฟนค่ะ
จับถูกคนแล้ว
คือหา เอฟ ซี ของ
เอาไปไปออกกล้องหน่อยเร็วออกกล้องหน่อยเดี๋ยวไปตัดคลิปนะ
สาวแหล่ bye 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 bye
เป็นกำลังใจให้
สาวแหล่
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะย้ายไปอยู่พิจิตรแล้วค่ะ วันที่หนึ่งนี้ก็
ไม่ไกลครับ
แสดงแสดงว่าเป็นคนพิจิตรเหรอครับ
ไม่ค่ะเป็นคนน่านนะคะแต่พอดีสอบเลือกตำแหน่งได้ก็ต้องไปเอาตำแหน่ง
อ๋อนึกว่าไปกับแฟนที่
พิจิตรไปลงที่ไหน
เทศบาลตำบลท่าร่อค่ะ
เขาถาม
แม่
เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกินส้มโอแล้วแถวนั้น
อ๋อใช่ใช่ส้มโอเขาอร่อยจริงค่ะ
มาปางมาปางก็เยอะมาปางเลยลูกใหญ่ๆมาปางยงชิด
ขาเด้อขาเด้อขาเด้อขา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 เวียดวันนั้นเออ
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
ไม่ขึ้นเดินอย่างเดียว
ใกล้ถึงละ
สายลุยอยู่แล้ว
โอ้บ้านหลังนี้โชคดีสุดนี่นะไม่
อ้าวสูงสูง
แหมตัวเองใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าไม่ท่วมต้องดูระดับนะ เห็นไหมนี่คาบน้ำเนี่ยท่วมนั่นน่ะ ระดับนี่เกินพื้นนั่นน่ะ ท่วมตรงนั้นก็ท่วมเพราะว่าระดับมัน
มันมายังไงครับคือเขื่อนแตก
ไม่ใช่ลักษณะคือน้ำป่าลงมาจากเขาข้างบน จากโน่นบ่อเกลือ แล้วบ่อเกลือเฉลิมพระเกียรติลงมานี่หมด
โอ้รถเอ่อ
ได้
ซีฟู้ดไปแล้วอ๋อซีฟู้ดไปเอาของแล้ว
บางคนก็ลือว่าเขื่อนแตกไม่ไม่มันเป็นน้ำป่า
พ่วงไปถอดไว้ไหนไม่รู้พ่วง
เขาแรงเมื่อไหร่ก็คือรวมกันที่นี่แม่น้ำสามสายรวมกันตรงนี้
แสดงว่าปี
น่าน
โดนหนักสุด
สมุนแล้วก็
ค่ะ
น้ำ
ลุยนะคะพี่น้องเนาะเอาบุญมาฝากมาตอนขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องเด้อสวัสดีจ้า